ครับ ขอบคุณมากครับ
อาสารักษาพันนักเลงบ้านบ้านดอยอิสานนะครับ
ความเก่าข่าวหลัง เดือนอ้ายบุญเข้ากรรมพระสงฆ์นำทำแต่ความดีจิตใจให้ไร้ราคีบ่ได้มีกิเลสตัณหา เดือนยี่เป็นบุญบุญลาสุขสำราญอีสานบ้านเอามาเด้อมาเอาขวัญเจ้าพระคุณเจ้าสิได้ให้พรเดือนสามเป็นบุญข้าวจีแซ่บอีหลีเป็นตาอ่อนซ้อนตอนเช้าให้เฝ้าตื่นนอนเตรียมสัมภาระถวายพระกับเนรพี่น้องมากินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทฟังเทศสิบสามกันเงินว่าสิได้ขึ้นสวรรค์เป็นของกำนันเดือนสี่นั้นนา เดือนห้ามาสาดน้ำกันเชื่อมสัมพันธ์สงกรานต์บ้านเอาถวายน้ำพระพุทธเจ้ามากราบเท้าผู้มีพระคุณ โอฮะโอฮะโอฮะโอ บุญเดือนหกคือบุญบั้งไฟ มาแดงนางไม้มีแต่คนสวยโอ บ้านเงินบ้านโอเต็ม ส่วนกันมาเอาบุญเดือนนี้ บั้งไฟใหญ่เอื้อนบั้งไฟแสน ใหญ่สิบแสนเอื้อนบั้งไฟล้าน พี่น้องร่วมบ้านละมาเอาบุญญา มาแห่บั้งไฟเพื่อเป็นพุทธบูชา
เป็นท่าน ประธานคณะกรรมการ เพื่อการประกวด การตัดสิน ของหมู่บ้านอพป และคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ ท่านผู้อำนวยการกองกิจการมวลชน และสารนิเทศกองอำนวยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม ท่านพันเอก วุฒิชัยชูฤทธิ์ที่เคารพครับท่านผู้การที่เคารพครับ ท่านนายอำเภอ เชียงคำท่านผู้กำกับครับ และพี่น้อง บ้านดอยอิสานหมู่ที่สองของตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ครับท่านผู้ว่าการจังหวัด พะเยาครับท่านพงศักดิ์วังเสมอท่านติดราชการสำคัญ ได้มอบหมายให้ผมครับนายชนะเพชรวิบูลย์ปลัดจังหวัดครับ มา เพื่อที่จะ ให้การต้อนรับคณะของ ท่านคณะกรรมการที่มาตรวจสอบผลงาน ของหมู่บ้านอพปในวันนี้อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดนั้นขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการและคณะกรรมการทุกท่านครับที่ได้ให้เกียรติจังหวัดพะเยา แล้วก็ก่อนหน้านี้ท่านเคยมาแล้วมามาติดตามมาตรวจสอบมาให้กำลังใจของการฝึกอบรมหมู่บ้านอพปครั้งหนึ่งและผมได้ พบท่านมาครั้งหนึ่งแล้ว อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าด้วยความภาคภูมิใจที่จังหวัดพะเยานั้นมีโอกาสให้ให้การต้อนรับท่านและคณะอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้นั้นผมคิดว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องประชาชนของหมู่บ้านนี้กำลังใจสำหรับผู้นำหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านและทุกๆคน บ้านดอยอีสานชื่อบอกกล่าวไว้แล้วครับคงมาจากอีสานกันเป็นส่วนใหญ่ และมาออกดอกออกผลที่นี่ลูกหลานเกิดที่นี่ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งมีความรักมีความสามัคคีเรื่องของการปรองดองผมคิดว่าคงจะไม่ต้องกล่าวถึง คงจะเพียบพร้อมไปในทุกๆเรื่อง อย่างไรก็ตามการที่ท่านมาในวันนี้นั้นอย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ทำงานที่นี่ เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคณะวิทยากรวิทยากรครูฝึกที่ได้มาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสำหรับการที่จะมาสร้างหมู่บ้านนี้ให้เป็นหมู่บ้านที่มีความ
ท่าน ถือว่าให้เกียรติลงมาในหมู่บ้าน ดอยอิสานนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลงานและกิจกรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวท่านก็คงได้ประจักษ์ กับสายตานะครับว่า เขามีกิจกรรมอะไรที่จะนำเสนอคณะกรรมการ ครับก็ ในนามของนายอำเภอซึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่ตรงนี้ ก็ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับ
มูลผู้ใหญ่บ้าน นายพิทักษ์ทึ่งโคตรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง นายสมจิตภูกองชัย ผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง นายทองสุขขามพาลา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ นายบุญศิลป์กันหาจันทร์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง นายคำกรปิยวงศ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง ข้อมูลทั่วไป
การทั้งจากจังหวัดแล้วก็ทั้งจากอำเภอนะครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดอยอิสานหมู่ที่สองตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาที่เคารพรักทุกท่านครับ ลืมไปบางส่วนนะครับก็รวมทั้งคณะกรรมการกลางหมู่บ้านด้วยนะครับและตลอดจนผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่ได้มา พร้อมกันณที่นี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามให้มาเป็นหัวหน้าคณะทำงานคณะกรรมการตัดสินการประกวด หมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ของบ้านดอยอิสานในปีนี้ในวันนี้นะครับ สำหรับในการมาตรวจการประกวดหมู่บ้าน ทางกรมน ได้มีวัตถุประสงค์ อยู่ห้าประการด้วยกันนะครับโดยประการที่หนึ่ง ก็เพื่อที่จะเร่งกระตุ้นเตือนให้ราษฎรในหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เกิดความสามัคคีในการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้เกิดความกินดีอยู่ดีและมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างแท้จริง วัตถุประสงค์ประการที่สองก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ กับราษฎรในหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ให้เกิดความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ในการที่จะช่วยพัฒนา หมู่บ้านชุมชนและก็ประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงตลอดไป ประการที่สามเพื่อให้หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องสอดคล้องกับนโยบายและแนวทางการดำเนินงานที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ ประการที่สี่ เพื่อการตรวจสอบและประเมินผลความก้าวหน้าของโครงการต่างๆ ที่กระทรวงได้เข้ามาดำเนินการในหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเอง ว่าสามารถบรรลุเป้าหมาย ตามที่กำหนดไว้มากน้อยเพียงใด และวัตถุประสงค์ประการที่ห้าประการสุดท้าย ก็เพื่อต้องการให้ราษฎรได้ มีส่วนร่วม ในการที่จะ ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมตัดสินใจและก็ร่วมตรวจสอบ ซึ่งการมีส่วนร่วมดังกล่าวก็จะนำพาให้ พ่อแม่พี่น้องได้มีความกินดีอยู่ดีและมีความสุข แล้วก็ทำให้บรรลุเป้าหมายการมีครอบครัวที่อบอุ่น ชุมชนเข้มแข็งและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตลอดไปนะครับนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ทั้งห้าประการ ในโอกาสนี้ผมจะขอถือโอกาสแนะนำคณะกรรมการตัดสินรวมทั้งของผมก็จะพยายามเอาแต่สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ พูดคุยกับท่านเพื่อให้ท่านเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ ประการแรกเลยก็อยากจะเรียนทำความเข้าใจว่า ท่านเตรียมงานเตรียมอะไรมาอย่างดีแล้วก็ท่านบอกว่าท่านสามารถที่จะ มีความพร้อมในการรับตรวจแต่อย่างไรก็แล้วแต่กรรมการทุกท่านก็มาตรวจท่านก็ทุกท่านจะสามารถที่จะมีข้อเสนอแนะข้อแนะนำข้อติข้อชมอะไรต่างๆได้ได้หมดนะครับไม่ว่าท่านจะเตรียมการได้ดีอย่างไร นะครับเพราะว่า ขั้นของความพร้อมเนี่ยมันมีหลายระดับถ้าท่านอยู่ในขั้นที่ระดับที่ที่หนึ่งกรรมการก็จะติท่านชมท่านหรือให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้ท่านก้าวสู่ขั้นที่สอง ถ้าท่านอยู่ขั้นที่แปดเขาก็จะชมท่านหรือติท่านให้ท่านสามารถก้าวไปที่ขั้นขั้นที่เก้าได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะขอจากท่านก็คือขอให้ท่านเปิดใจให้กว้างๆนะครับเปิดใจให้กว้างแล้วก็พยายามรับเอาสิ่งที่คณะกรรมการให้คำแนะนำนะครับเพราะว่ากรรมการที่ที่มาทุกท่านเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งสิ้นและมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เยอะ ไปตรวจมาหลายหมู่บ้านแล้วก็หลายท่านตรวจมาหลายปี เพราะฉะนั้นนะครับท่าน ถ้าตามหลักศาสนาเนี่ยการที่จะทำอะไรให้ได้ผลเนี่ยมันต้องมีศรัทธาก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมผมถึงได้เลือกที่จะพูดว่าท่านต้องมีศรัทธาในในสิ่งที่ท่านจะต้อง รับเอาไปทำหรือปฏิบัติในอนาคตนะครับ ในประการต่อมาก็คือผมขอพูดในสิ่งที่เป็นที่ประทับใจหรือข้อดีเด่นสำหรับหมู่บ้านของท่านก่อนนะครับ หมู่บ้านของท่านเนี่ยสามารถที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ดั้งเดิมของท่านที่ติดตัวท่านมาเนี่ยเอาไว้ได้อย่างดี สิ่งดังกล่าวนั้นเนี่ยมันจะส่งผลหรือว่าจะมีผลแสดงออกมาในรูปของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงออกแล้วก็ความรื่นเริงหรืออะไรต่างๆ ที่ท่านมีอยู่นะครับ ก็อย่างเช่น ผ้าขาวม้านะฮะหรือว่าอุปกรณ์ในการจับสัตว์น้ำอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของเสื่อนะฮะหรือเรื่องการแสดง นะครับเรื่องของการ สวดสรธัญญะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ คือวัฒนธรรมประเพณีที่ท่านรักษาแล้วก็สืบทอด มันก็จะส่งผลถึงวิถีชีวิตที่ท่านจะได้ใช้ได้ใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นจุดเด่นที่ท่านรักษาไว้ได้ ท่านมีความเด่นในเรื่องของความพึ่งตนเองได้อย่างดี หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านทำท่านใช้ท่านอะไรเนี่ยคือท่านมีครบของท่านเอง ทั้งหมดไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรใคร ท่านมีความพร้อมในการในการพึ่งพาตนเองได้ได้อย่างสูงนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการประสานงาน ทราบว่ามีบุคลากรในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นราษฎรหรือพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าอาจจะเป็นคณะกรรมการจากส่วนอื่นๆเนี่ยมีความสามารถในการประสานงาน ทราบว่าหลายต่อหลายสิ่งที่เขาสามารถ ประสานงานแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับในชุมชนของท่านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่น อีกประการหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ ผมผมมองว่าเป็นความน่ารักระหว่างกันนะครับ ระหว่างราษฎรก็คือชาวบ้านและ ความน่ารักของส่วนราชการ พบเห็นว่ามีส่วนราชการเข้ามาเข้ามาทำงานกับชาวบ้าน แล้วก็ชาวบ้านก็ได้รับประโยชน์แล้วก็ทำงานกับส่วนราชการ อันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งหรือความต้องการที่ผมได้เรียนเมื่อตอนต้นว่าเป็นวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งที่จะให้ส่วนราชการเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านอพปแล้วก็ได้รับได้ให้ความช่วยเหลือในในในงานในหน้าที่ของแต่ละกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ที่มีความรับผิดชอบต่อต่อราษฎรนะครับ ก็อันนี้ บรรยากาศของสิ่งนี้ในหมู่บ้านนี้นะครับ เป็นไปด้วยความน่ารักนะครับ ก็คือมีมีอยู่นะครับ ในภาพรวมแล้ว บ้านนี้มีความพร้อม ในในเนื้อของตัวเองเนี่ยมีความพร้อม ถ้า ใช้ใช้คำทางศาสนานิดก็เหมือนกับเป็นเนื้อนาบุญ มีความพร้อมที่จะจะเอาเมล็ดพันธุ์ดีๆมาปลูก แล้วมันก็จะเจริญงอกงาม แต่ที่ผมพูดตรงนี้เพราะว่า ในกระบวนการในกระบวนการปลูกหรือกระบวนการที่จะทำให้มันเกินเกิดความเจริญงอกงามตรงนั้นอ่ะมันยังไม่ยังไม่ถึงหรือยังไม่บังเกิด ผมขอก่อนที่จะพูดถึงในส่วนที่จะเป็นข้อแนะนำเนี่ยผมขอทบทวน หัวใจหลักของหมู่บ้านอพปแก้วสามประการเนี่ย มีสามอย่างผมผมไล่จากหลังไปหน้าแล้วกันอันหลังสุดก็คือในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย นะครับกรรมการก็ได้ วิพากษ์วิจารณ์ให้ข้อแนะนำในการตรวจไปแล้วประการที่สองก็คือในเรื่องของการพัฒนาและการให้บริการ นะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คณะกรรมการในแต่ละกระทรวงแต่ละส่วน ก็ได้ชี้แจงว่าเออกิจการต่างๆของท่านที่มีนั้นอย่างไรแล้วก็ควรจะต้องทำอย่างไร สิ่งที่ผมบอกว่าท่านมีความพร้อมแล้วเนี่ยก็คือเนื้องานในในในสองประการนั้นนะจะจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ในเนื้อของตัวเนื้องานเนี่ยความพร้อมของท่านเนี่ยมีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ขาดอีกตัวหนึ่งแก้วอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดการ นะครับการจัดการก็คือแก้วดวงที่หนึ่งที่ที่เราเกิดเป็นหมู่บ้านอพปได้มันจะต้องมีการจัดการหรือเรียกเต็มๆว่าการบริหารจัดการ นะครับสิ่งตรงนี้ขาดขาดอยู่ เมื่อการบริหารจัดการขาดอยู่ท่านสังเกตไหมครับกรรมการแทบทุกคนเลยท่านจะพูดถึงเรื่องเอกสาร นะครับพูดถึงเรื่องเอกสารท่าน ท่านผมผมอยากจะวิงวอนหรือขอให้ท่าน รับข้ออันนี้ไปปฏิบัติ ท่านมีความ พร้อมคืองานหลายอย่างเนี่ยท่านริเริ่มด้วยตัวเอง ถ้ามองว่าโอ้โหนี่ระดับชาวบ้านแล้วทำได้ขนาดนี้เนี่ยคือยอด แต่มันขาดข้อมูลขาดความรู้ในเชิงวิชาการที่ส่วนราชการเขาจะต้องเอามาเอามาให้ท่านทำ นะครับช่วงแรกๆที่ท่านอาจจะทำด้วยความฝืนผมทำก็ดีอยู่แล้วทำไมจะต้องเรื่องมากทำไมจะต้องแบบวิชาการต้องเอาหลักกงหลักการอะไรมากมายชีวิตคนไทยเราอยากอยู่กันแบบสบายๆไอ้อย่างเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับช่วงแรกๆอาจจะมีความรู้สึกที่ขัดแย้ง เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับว่าขอให้มีศรัทธานะครับมีศรัทธาแล้วเชื่อกัน พวกที่นั่งอยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยเก่งทั้งนั้นนะครับแล้วหรือแม้กระทั่งส่วนราชการในจังหวัดในอำเภอเนี่ยก็เก่งๆทั้งนั้นเขามีวิชาการเพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปสิ่งที่ท่านขาดอยู่ท่านไปหามาเลยนะครับไปประสานงานไปหาไปอะไรหรือติดต่อเข้ามาเขาไม่มาเราก็ไปหาเขาแล้วเอาไอ้สิ่งที่คณะกรรมการทุกท่านแนะนำท่านว่าท่านขาดอยู่โดยเฉพาะอย่างเรื่องของหลักการแล้วก็เรื่องของเอกสารเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเอามาทำ วันแรกที่ท่านทำท่านอาจจะมันไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยมันก็เหมือนเดิมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าท่านอดทนนะครับทำทำทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยตัวท่านเองจะร้องอ๋ออ๋อท่านจะเห็นประโยชน์ของมัน นะครับท่านจะอาจจะไม่เห็นในวันแรกแต่วันต่อๆไปพอท่านทำแล้วมันเกิดประโยชน์เห็นขึ้นมาเนี่ยผลิดอกออกผลของมันขึ้นมาท่านจะเห็นและท่านจะจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้เป็นจริงนะครับก็ขอว่าการจัดการของท่าน เป็นการบ้านที่ท่านจะต้องเก็บเอาไปทำ เพราะการตรวจประกวดหมู่บ้านอปปไม่ใช่ทำเพื่อวันนี้ไม่ใช่นะครับ วันนี้เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นในโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับท่าน แต่สิ่งที่ท่านทำมาก่อนหน้านี้จะเป็นเดือนเป็นสัปดาห์เป็นกี่วันก็แล้วแต่ แล้วก็พวกเรามาพบกันในวันนี้เนี่ย เราทำงานนี้เพื่ออนาคตของท่านใน เดือนหน้าในปีหน้าในสามปีข้างหน้าในห้าปีในสิบปีข้างหน้า จำได้ไหมครับว่าเราเพิ่งฝึกเมื่อเมื่อกี่ปีเป็นสิบสิบปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราได้รับการฝึกเราได้รับการตรวจ กว่าจะวนกลับมาอีกทีก็คงเป็นสิบสิบปี เพราะฉะนั้นท่านมีเวลามีเวลาที่จะทำอะไรอีกมากมายนะครับ เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างมาก ก็ฝากให้ท่านเก็บสิ่งต่างๆดีๆเหล่านี้เนี่ยเอาไปทำ นะครับ มีคติข้อเตือนใจว่า นกเนี่ยจะบินสูงได้เนี่ยมันต้องบินทวนลม ลมยิ่งแรงนกก็ต้องยิ่งสูง วันนี้ท่านก็ได้ สัมผัสกับลมวูบหนึ่งของช่วงเสี้ยวหนึ่งของหมู่บ้านของชีวิตของท่านนะครับ ร่างกายของคนจะแข็งแรงป้องกันโรคได้ เขาต้องเอาเชื้อโรคฉีดเข้าไปเป็นวัคซีน วันนี้ท่านได้รับวัคซีนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเข้มแข็งแล้วก็เติบโตต่อไปในภายหน้า มี จุดที่ผมอยากจะชี้ให้ท่านเห็น เป็นอุทาหรณ์อาจจะเป็นเป็นเป็นตัวอย่างแล้วกัน ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรใหญ่โต อย่างเมื่อตอนที่เราทำพิธีเปิดเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะแยกย้ายกันใช่ไหมครับ คณะกรรมการก็จะแยกย้ายไปตามส่วนต่างๆ ของคณะกรรมการกลางหมู่บ้านก็จะมาพบกับกรรมการที่มาตรวจ ผมเห็นภาพภาพหนึ่งซึ่งมันสะท้อนในเรื่องที่ผมพูดไปแล้วก็คือ ณเวลานั้นเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่ณจุดจุดหนึ่ง มันก็มีเสียงเรียกร้อง มีเสียง ถามไถ่อะไรต่างๆเนี่ย คือณเวลานั้นงานทุกงานเนี่ยมันมุ่งสู่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านอยู่คนเดียว นะครับ ณเวลานั้น ถ้าหากว่า แน่นอนนะครับ คือผู้นำของหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยรับศึกหลายๆด้านในเวลาเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นณเวลานั้นเนี่ย กรรมการฝ่ายต่างๆนะครับ หัวหน้ากรรมการ หัวหน้าคณะกรรมการหรือหัวหน้าฝ่ายต่างๆเนี่ยจะต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ทำตัวเป็นผู้ใหญ่บ้านในฝ่ายนั้นๆที่ตัวเองรับผิดชอบ และเต็มอำนาจเลย ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราต้องมีหน้าที่แค่ยืนกอดอกแล้วก็ดูเออตรงไหนมันไม่ไม่เรียบร้อย แล้วก็ จับเฉพาะไอ้ตัวที่มันเป็นประเด็นหลักๆนะหมู่บ้านของเราเนี่ยมันจะไปได้ก็เพราะต้องต้องไปเป็นทีม แต่ถ้าหวังพึ่งแค่คนคนเดียวปุ๊บปัญหาสารพันมันลุมเข้ามาที่จุดเดียว คนอื่นก็เอาผู้ใหญ่ว่าไง เรื่องนี้ผู้ใหญ่ว่าไง เอาผู้ใหญ่มาหมุนนี่หน่อยสิอ่ะ ไม่ไม่ไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะนั้นนี่คือเรื่องของการจัดการ นะครับ เรื่องของการจัดการ นะผมผมให้คาถาอันนี้ไปแล้วนะครับ ก็ไปไปดำเนินการ ปรับปรุงปรับปรุงตรงนี้ ท่านมีความพร้อมแล้ว ผม เปรียบเปรียบ เป็นอุทาจะว่าอุทาหรณ์ก็ไม่ใช่อีก เปรียบเปรยแล้วกันนะครับ ชาวบ้านบ้านดอยอีสานตอนเนี้ย แต่งเนื้อแต่งตัวจะไปเที่ยวแล้ว สวยแล้วหล่อแล้ว สมมุติว่าอยู่อยู่ริมน้ำแล้วจะต้องเดินทางโดยโดยเรือโดยทางน้ำเนี่ย แต่งตัวเรียบร้อยพกข้าวห่อเรียบร้อยเสื้อผ้าเรียบร้อยพายประจำตัวมีเรียบร้อยแล้ว ท่านขาดเรือท่านขาดเครื่องมือที่จะนำพาท่านไปอย่างจุดหมาย นะครับก็ขอให้ไปช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับช่วยกันคิดช่วยกันทำ อุปมาอุปไมยอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเพื่อให้เป็นข้อคิดในแนวทางที่จะไปทำงานไปหาเรือเพื่อที่จะเดินทางเนี่ย คนในบ้านถ้ามีความสุขนะครับ บ้านก็จะเรียบร้อย สวยงาม ผมเดินดูบ้านของท่านส่วนใหญ่บ้านแล้วก็บริเวณบ้านเรียบร้อยสวยงามแสดงว่าคนเนี่ยในบ้านนั้นมีความสุขบ้านเลยสวยงามเรียบร้อย แต่ชุมชน จะสวยงามได้ แต่ละหลังเนี่ยต้องมีความสุขมีความสุขมีความยินดีอยู่กินดีอยู่ดีมีเวลามากเพียงพอที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่ส่วนที่เป็น เป็นเป็นสาธารณะที่เป็นส่วนกลาง มันก็จะทำให้เกิดภาพของชุมชนที่เรียบร้อยสวยงาม ชุมชนเรียบร้อยสวยงามมันจะมองย้อนไปว่าครอบครัวเป็นสุข นะครับมันก็เฉกเช่นเดียวกันกับบ้านถ้าสวยงามก็แสดงว่าคนในบ้านนั้นมีความสุขเช่นเดียวกันครับ ผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงหน้าผมตรงหน้าคณะกรรมการและตรงหน้าท่าน ถ้าไม่ได้มีการจัดเรียงให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบสวยงามมันก็จะเป็นกองอะไรละเกะละกะไม่สวย แต่ท่านถ้าใช้การบริหารการจัดการใช้ศิลปะใช้ความรู้ความสามารถของคน อาจจะคนเดียวหรือสามคนห้าคนรวมกันเป็นหมู่แล้วก็ช่วยกันทำ สิ่งต่างๆที่ท่านเอามารวมกันไว้มันก็จะมีความเรียบร้อยสวยงาม โชว์ได้ เช่นเช่นเดียวกันนะครับบ้านท่านพร้อมที่จะเป็นเป็นเนี่ยศิลปะแบบเนี้ย นะครับก็ขอให้ท่าน ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คณะกรรมการได้แนะนำ นะครับได้แนะนำแล้วก็เอาไปไปใช้ ผมพูดรวมๆแล้วนะครับคำแนะนำของผมสรุปก็คือเรื่องของหลักการ เอกสาร ทางวิชาการหรืออะไรต่างๆแต่เอามาปรับใช้ให้ให้ให้เข้ากับชีวิตของท่านนะครับไม่ต้องไป แบบโหเคร่งเครียดอะไรมากมายนะครับในเรื่องของ ทางด้านเอกสารแล้วก็อีกนิดนึงก็คือเรื่องของสิ่งที่ท่านมีดีอยู่แล้วเนี่ยนำไปขยายผล นะครับนำไปขยายผลใช้วิธีการจัดการเนี่ยแล้วก็เอาไปขยายผลให้ให้มันเกิดประโยชน์ ท้ายที่สุดเลยนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูผมไปดู กลุ่มที่ทอเสื่อ ผมเดินเข้าไปผมก็เล็งเลยเออเสื่อสวย แล้วก็เห็นราคาเรียบร้อยแล้ว ผมนึกในใจว่าเอ๊ะผมจะซื้ออืม มันจะได้ไหมจะขนไปยังไงจะเกะกะหรือเปล่าอะไรยังไงผมก็พยายามคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้พอตรวจไปตรวจมาปุ๊บก็ แม่บ้าน สมาชิกก็หยิบเอาเสื่อผืนหนึ่ง นะผมไม่ทันได้สังเกตแล้วแบบก็พับเรียบร้อยแล้วก็สามารถม้วนแล้วก็หิ้วไปได้ นะครับ ผมก็เลยได้ซื้อ ท่านก็เลยได้ขาย นะครับ ความสำเร็จมันเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างมันต้องไม่ใช่อย่างที่ท่านมีอยู่ มันอาจจะต้องมีการจัดการ มีการเพิ่มเติมเสริมคุณค่าอะไรต่างๆ แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้น ผม